เจ้าของสวนเอะใจเห็นพุ่มสีเขียวแปลกๆบนต้นไม้ก่อนซูมดูดีๆขนลุกซู่ทั้งตัวโผล่มาได้อย่างไร สะพรึงหนักมากเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดสะพรึงเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าในโลกออนไลน์ของเวียดนามได้มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้ TikTok แอท โบคอนแกน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เผยให้เห็นภาพสุดสะพรึงขนลุกหลังสังเกตว่ามีพุ่มสีเขียวแปลกๆอยู่บนต้นไม้นั้นแต่ดูเหมือนไม่ใช่แค่ใบไม้ปกติก่อนซูมดูดีๆถึงกับขนลุกซู่ทั้งตัวโดยจากคลิปจะเห็นว่าเจ้าของสวนได้ถ่ายต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ในบริเวณบ้านมองเห็นสีเขียวๆบนต้นมีการเคลื่อนไหวและเมื่อซูมเข้าไปใกล้ๆก็ต้องตกใจเมื่อพบว่ามีงูสีเขียวจำนวนมากกว่าหลายสิบตัวเลื้อยขดตัวพันกันแน่นอยู่บนต้นไม้และไม่ใช่แค่ต้นเดียวต้นข้างๆก็มีเช่นกันขนกันมาเป็นรัวเลยทีเดียวซึ่งมองไกลๆแทบจะดูไม่รู้และแยกไม่ออกเพราะว่าสีเขียวของพวกมันใกล้เคียงกับสีของใบไม้มากจริงๆทั้งนี้ผู้โพสต์เผยอีกว่าตนไม่รู้ว่างูจำนวนมากเหล่านี้เป็นงูสายพันธุ์อะไรและมีพิษหรือไม่และพวกมันมารวมตัวกันอยู่ที่บนต้นไม้นั้นได้อย่างไรอย่างไรก็ตามไม่ทราบแน่ชัดว่าทางเจ้าของได้จัดการกับพวกมันอย่างไรหลังจากนั้น